สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่แทงแมนทีวีวันนี้เรามาพบกันในแมตช์การปล้ำระหว่าง Bobby Lashley ปะทะ Randy Orton นะครับผมในศึก Raw นะครับ คู่นี้เพิ่งเจอกันไปเมื่อไม่นานนี้นะครับผม ผมปรากฏว่า Bobby Lashley เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ แต่ในแมตช์นี้เราไม่รู้นะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับผม ก่อนรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งชิงกระเบลแจ้งเตือนเพื่อรับชมชมคลิปใหม่ๆนะครับ อยากชมคู่ไหนแมตช์ ครับถ้าจัดได้จะจัดให้ชมนะครับผม และขอขอให้สนุกในการรับรับชมนะครับ
Superstar we've ever seen.
และตอนนี้ทั้งทั้งสองสองฝ่ายอะ กำลังประลองเทคนิคกันอยู่ครับผม
And across the way is the
และเดียตันพลิกกลับมาครับล็อกแขนแลชลีย์ได้ครับผม แลชลีย์บิดกลับมาหาแล้วผมตั้งหลักใหม่ ครั้งนี้ประลองกำลังฮะ และเนียตันดัน Bobby Lashley เข้ากับเชือกได้ครับผม กรรมการแยกฮะยังทำอะไรไม่ได้อ้าวออตันต่อยไปหนึ่งหมัดเลย กรรมการต้องเตือนครับผม ระหว่างกรรมการแยกต่อยหนึ่งหมัดอ้าวตอนนี้แลชลีย์บิดแขนและเดียตันไปได้ครับ บิดดึงไปข้างหลังละ ขัดขาลงไปครับผมออตันหงายท้องอะ เสียฟอร์มนิดหน่อยลุกมาใหม่อ้าวเจอบ๊อบบี้ clothesline หงายท้องแล้วผม บ๊อบบี้จับออตันขึ้นมาครับผมทุบไปที่ออตันหนึ่งทีทุบครับผม เตะเอาออตันจับขาได้ทำยังไงฮะ เบียงไปเลยครับผม เตะไปที่หลังบ๊อบบี้ครับ แทงเข่าไปที่หลังครับผม กระทืบครับ จับแลชลี่ขึ้นมาครับผม จับมายกแล้วใส่เป็น Fallaway Slam ใส่ครับโอ้แลชลี่หลังแอนแล้วผม จับบ๊อบบี้แลชลี่ขึ้นมาครับตบไปที่หน้าอกบ๊อบบี้เอาจับกดกรรมการนับเอ้ยยังไม่ได้ สบายๆอยู่ครับผม กดกดจอกลองเชิงเอาแลชลี่เตะกลับได้จับยกครับผมจับออตันยก slam ไปครับผม โอ้เบงก้ามครับผมบ๊อบบี้แลชลี่เบงก้ามโชว์ความแข็งแกร่ง
Lashley's current run in W W E has been impressive.
อ่าครับบ๊อบบี้จับออตันเหวี่ยงไปอัก turnbuckle อีกฝั่งครับเดินมา จับออตันมาครับ ยก โยน Snake Eye ไปครับผมเอานั้นไปเกิด turnbuckle เอาจับออตันหันหลังใส่ Back Suplex อีกทีหนึ่งครับผม ออตันเจ็บคอเอาลุกขึ้นมาได้ เอาโดนแลชลี่เล่นงานเนี่ยครับผม โอ้สบายสบายฮะ บ๊อบบี้เล่นงานออตันสบายตบทุบไปที่หลังหนึ่งทีจับออตันยก Back Suplex ไปอีกครับผม ออตันช้ำในฮะตอนนี้ จับออตันลุกขึ้นมาครับยกครับ ยกแล้วใส่เป็น power slam ครับผม จับกดกรรมการนับหนึ่ง ยังได้แค่หนึ่งครับผมหนึ่งแก่ๆครับ ออตันยังทนได้อยู่สบายๆครับ แต่ไม่ลุกบ๊อบบี้จับออตันขึ้นมาเตะ ทุบไปที่หลังครับผม จับออตันลุกขึ้นมาครับ ยกทิ้งไปเลยครับผมโอ้โหจับกดกรรมการนับหนึ่ง สองยังทนได้ครับผมแรนดี้ออตัน
Everything a superstar should.
ยังทนได้ฮะ
That's proof right there.
BOBBY LASHLEY จับแรนดี้ออตันขึ้นมาครับผมเป็นฝ่ายเล่นงานอยู่ตลอดเลยตอนนี้จับออตันยก slam ลงไปครับผม จับออตันลุกขึ้นมาครับ Belly to belly overhead suplex ครับผม โอ้โหเบ่งกล้ามโชว์ความแข็งแกร่งครับผม แรนดี้ออตันไม่ไหวแล้วโดนต่อยฮะ โดนแลชลี่ต่อยจับออตันลุกขึ้นมา Belly to belly overhead suplex ครับผม ใครเรียกทางไหนผมส่งผมเรียก overhead suplex เอาออตันพลิกกลับมาเล่นงานคืนครับหักหลังไปเลยครับผมจับกดเอาจับกดเลยกรรมการนับเฮ้ยยังไม่ได้นับครับผมเร็วไปครับเล่นงานเขาได้นี่จับกดเลย <laughs> เอาจับ BOBBY LASHLEY มา fallaway slam ครับผม ชูมือขึ้นฟ้าครับโอ้โหเล่นงานได้หน่อยนี่โชว์นะฮะ เดินมาเล่นงานแลชลี่ทุบไปหนึ่งทีอ้าวเจอแทงแทงเข่าสวนฮะ จับออตันเวียงลงไปครับ กดเลยกรรมการนับหนึ่ง สองยังทนได้ครับผม สบายๆฮะแรนดี้ออตันยังทนได้อยู่ แลชลี่จับออตันขึ้นมาครับเสียบเข้าล็อกยกยกค้างครับผม ยกแล้วค้างไว้ครับ ค้างไว้ แล้วใส่ ทิ้งไว้เลยครับผม จับกดกรรมการนับหนึ่ง สองยังทนได้ครับผมแรนดี้ออตัน kick out ได้ฮะ ยังทนได้ครับ BOBBY LASHLEY จับแรนดี้ออตันขึ้นมาเตะ เสียบเข้าล็อก ยก โอ้ทิ้งเลยครับผมท่าเดียวกับบรอนโซแมนนะครับท่าเดียวกันเอาจับแรนดี้ออตันลุกขึ้นมาครับ โอ้ตันสู้ไม่ได้เลย โอ้โห โดนโดนท่าไม่กี่ท่าก็จริงแต่มาเป็นท่าหนักๆเท่านั้นเนี่ย ท่าเดิมๆอ่ะแต่ว่าเป็นท่าหนักๆอ้าวตอนนี้แรนดี้ออตันที่กลับมาตั้งหลักได้แล้วจะทำอะไรได้บ้างครับตอนนี้ อ้าวโอ้โหโดนบ๊อบบี้ครับพี่พี่กลับมาเล่นงานต่ออีกแล้วโอ้โหแรนดี้ออตันตัวอย่างเดียวเลย
Gonna end, Byron. It's not gonna be good.
จับแรนดี้ออตัน เอาไปทิ้งกับ turnbuckle ครับโอ้โห snake eye อีกเอ้าแทงเขาไปอีกโอ้ยตายออตันช้ำอะโดนกระทืบฮะ จับออตันขึ้นมานั่งครับผมเตะเอาออตันจับขาได้ จับขาได้แล้วเวียงไปเลยครับผม ออตันเริ่มตอบโต้กลับแล้วครับผมตอนนี้ ตอบโต้กลับแล้วจับแลชลี่มา neckbreaker ครับผม ใส่เป็น swing neckbreaker นะครับ ทำอะไรฮะจับกดเลยกดอีกแล้วกรรมการนับหนึ่งก็ยังได้แค่นั้นแหละครับจะกดอะไรกันนักหนา แรนดี้ออตันจับ BOBBY LASHLEY ขึ้นมาครับ อาร์ เค โอ ครับผมโอ้โหใส่ อาร์ เค โอ ครับจับกดกรรมการนับหนึ่ง สองยังครับผม ไม่ได้นวดอะไรมากเท่าไหร่ฮะจับใส่ อาร์ เค โอ เลยยังทนได้ฮะ BOBBY LASHLEY kick out อาร์ เค โอ ได้ครับผม โอ้โห kick out อาร์ เค โอ ได้ตอนนี้ออตันไป slam ฮะ หาแล้วครับแลชลี่กลับมาเป็นฝ่ายเสียเปรียบบ้างแล้วครับออตันกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบ แลนดี้ออตันจับ BOBBY LASHLEY ค่อยๆลุกขึ้นมาทุบไปที่หลังหนึ่งทีท้ายทอยนั่นแหละครับประมาณนั้น จับ BOBBY LASHLEY ขึ้นมาแลนดี้ออตันเอาแลชลี่ต่อยแล้วศอกกลับครับผม จับออตันมาครับ พาออตันเดินเล่นครับผม โยนทิ้งไปข้างล่างครับผม ปั๊มโชว์คนดูนะครับ ให้ดูคุ้มค่าตัวหน่อยดูใกล้ๆกรรมการก็นับนับหนึ่ง สองนะครับผมออตันโดเวขึ้นเวทีแลชลี่ตามขึ้นมา ขึ้นมาเก็บผลงานข้างบนครับ จับแรนดี้ออตันขึ้นมาเสียบเข้าล็อกจับยกครับผมโอ้ย ออตันจะแพ้อีกหรือเปล่าครับ จะแพ้เหมือนของจริงหรือเปล่า ยกแล้ว โอ้ทิ้งครับโดนอีกแล้วแรนดี้ออตันโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยเอาแล้วครับกรรมการนับหนึ่ง สองยังทนได้ครับผมโอ้โหแรนดี้ออตันยัง kick out ได้อยู่ครับ ยังทนได้ครับออตัน โดนเยอะเป็นกระสอบทรายก็จริงอะแต่ทนจริงๆครับวันนี้ เอาแลชลี่บีบีไปที่บีไปที่ไหปลาร้าครับไหปลาร้าออตัน บีบ ทุ่มลงไปที่พื้นเวทีครับรอใส่ถ้าไม่ตายแล้วผม รอใส่ถ้าไม่ตายแล้ว จับออตัน ยกโอ้ทิ้งเนี่ยครับผมโอ้แล้วจับกดกรรมการนับหนึ่ง สองแล้วก็เรียบร้อยครับผม BOBBY LASHLEY โอ้โหจัดการแรนดี้ออตันได้อีกแล้ว เป็นของจริงเลย เนี่ย โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าแรนดี้ออตันจะโดนโดนเล่นงานแทบจะฝ่ายเดียวขนาดนี้ไม่น่าเชื่อ เนี่ยในจังหวะนี้ BOBBY LASHLEY จับออตันกดกรรมการนับหนึ่ง สองยังทนได้แรนดี้ออตัน แต่วันนี้แรนดี้ออตันก็อดทนสุดๆแล้วครับแต่ก็ทนได้แค่นี้ครับ โซนสุดๆแล้วออตัน โอ้โห โดนโดนแบบโดนโดนช้ำในเลยอ่ะออตันโดนมากกว่านะในจังหวะนี้จับกดก็ยังทนได้ฮะ เนี่ยครับจังหวะนี้ อาร์ เค โอ ครับผมโอ้โหวันนี้ได้เห็นนะ อาร์ เค โอ จับกดกรรมการนับหนึ่ง สองยังไทยแค่สองฮะ ผู้ชนะได้แก่ BOBBY LASHLEY นะครับผม โอ้โห
An amazing contest comes to a close following a decisive
โหขอบคุณที่รับชมนะครับ โอ้โหฝากไลค์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งชิงเกมแบบแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆอยากดูคนไหนบันไดบอกมาได้ถ้าอยากได้จะชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ